สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปเลือกกองไพ่นะคะ ก็มากับ topic ที่ว่า เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะ มีให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะไพ่ไอโบนะ กองที่สองนะคะ เพราะหวังหนุนใจ แล้วก็กองที่สามใบนี้ นะคะ Morgan Greer Tarot นะคะ ก่อนที่จะไปเลือกกันนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งสามหนึ่ง พี พี อาร์ พี แอล นะคะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดไม่กำหนดนะคะ ช่วงนี้ขออนุญาตรับเป็นเฉพาะแบบอัดคลิปนะคะ เนื่องจากว่า ไม่สะดวกเป็นแบบคอนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเลือกกองไพ่กันเลยค่ะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม ไปดูคำทำนายกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองหนึ่งนะคะ หรือคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูพลังงานธาตุราศีวันเกิด หรือว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆชาวกองหนึ่งห้าใบนะคะ ได้ไพ่ หมายเลขหนึ่งนะคะ Virgo ราศีกันค่ะ สิบเอ็ดนะคะ เลขสิบเอ็ด สี่นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Wednesday นะคะ ก็จะมีเลข หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด นะคะ หกสิบหก ยี่สิบหก สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ มีคนเกิดวันพุธแล้วก็เกิดราศีกันนะคะ ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวขอดูชีวิตช่วงนี้ของเพื่อนๆหน่อยนะคะ ชาวกองหนึ่งนะคะ ดูว่า ช่วงนี้ชีวิตเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอเป็นไพ่ทำดีสมหวังละกันนะคะ ส่องพลังงานชีวิตช่วงนี้ของเพื่อนๆก่อนนะ ช่วงนี้ชีวิตเพื่อนๆชาวกองหนึ่งเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอเค ขอดูพลังงานชีวิตช่วงนี้ของชาวกองหนึ่งค่ะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างจ๊ะ อืม โอเค ใบแรกนะคะ ล็อกล้อนะคะ ล็อกล้อนะ เหมือนตัวคุณเอง ถ้าใครขับรถนะคะ แล้วก็อาจจะแบบจอดผิดที่ผิดทางหรือเปล่า เพิ่งโดนล็อกล้อไหม หรือไม่อาจจะหมายถึงการที่ การที่ ปัญหานะคะ หมายถึงว่า ถูกป้องกันหรือถูกยับยั้งไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้โห เด้งมาสองใบพลังงานคือแรงแท้ ใบที่สองเนี่ยจริงๆนะคะ ติดไฟแดงเนี่ย แปลว่าถูกหยุดถูกห้ามถูกชะงักไว้ก่อนแน่ๆเลย สิ่งที่ชาวกองหนึ่งกำลังอยากทำหรืออยากพัฒนาอะไรบางอย่างนะคะ ติดไฟแดงอยู่นะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงความรักด้วย ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ทำให้เพื่อนๆ ติดไฟแดง <laughs> หมายถึงว่าทำให้ต้องชะงักอะไรบางอย่างนั่นเองนะคะ พลังงานชาวกองหนึ่งประมาณนี้ อ่ะ ขอส่องเลยจ้ะ อาทิตย์หน้าจะมีเรื่องดีๆอะไร สัปดาห์หน้ามีเรื่องดีๆอะไรที่ทำให้หัวใจพองโตบ้างไหมเอ่ย มีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตชาวกองหนึ่งบ้างคะ สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตชาวกองหนึ่งบ้างคะ โอ้โอ ขอห้าใบนะคะ จุกๆไปเลยนะ Judgment นะคะ สองดาบนะคะ Temperance นะคะ ขยับฝั่งนี้ดีกว่า อ่า ใบที่สี่ สามถ้วยนะคะ แล้วก็ใบที่ห้าสุดท้าย มีใครบางคนรอคอยเรื่องของการย้ายงานย้ายที่อยู่เปลี่ยนที่อยู่อะไรประมาณนี้ไหมคะ ถ้ามีนะคะ อาทิตย์หน้าคุณจะทำได้สำเร็จ คุณจะได้เปลี่ยนงานย้ายงานย้ายที่อยู่อย่างที่ใจหวังนะคะ ใบแรกสองดาบ จริงๆแล้วตอนนี้ตัวคุณเองอาจจะลังเลอยู่ก็ได้ ว่าเอาไงดี ลาออกหรือไปต่ออะไรอย่างนี้อยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเนี่ยชาวกองหนึ่งจะได้คำตอบนะคะ Judgment เนาะ จะได้รับข่าวดี บางคนได้ทราบผลของการสมัครงานเปลี่ยนงานอะไรเงี้ยกับบริษัทใหม่ก็ได้ ซึ่งนั่นจะทำให้ตัวคุณเองได้ย้ายได้เปลี่ยนนะคะ Temperance เปลี่ยนพลังงานนะคะ เราก็จะมีการเฉลิมฉลองมีปาร์ตี้นะคะ เพราะว่าสมหวังแล้วนะ ไพ่ของการเปลี่ยนงานย้ายงานค่อนข้างโดดเด่นจริงๆ ไพ่ของการ move on จากปัญหานะคะ อะไรที่คาราคาซังอยู่เป็นปัญหามานาน คุณจะสามารถ move on ได้นั่นเองนะคะ ชาวกองหนึ่งนะ โอเคจ้า เอาวันนี้ดูสั้นจังเลยนะคะคลิป <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ชาวกองหนึ่ง ขอไพ่พลังงานบวกบวกบวกหรือเปล่านะ สองทางสว่างใจแนะนำให้ชาวกองหนึ่งสักหนึ่งใบละกัน ดูคลิปมันสั้นๆแปลกๆนะคะ มาจ้ะ อ่ะ ถ้าไม่สำเร็จสิ่งที่ต้องทำคือเข้าใจและยอมรับผลเนาะ ไม่รู้ว่าอะไรที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ แล้วมันทำไม่สำเร็จนะ ชาวกองหนึ่งนะคะ คุณต้องเข้าใจยอมรับผลแล้วก็ move on คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวกองหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองสองนะคะ หรือคนที่เลือกน้องเดย์นะคะ ชุดเพราะหวังหนุนใจนะคะ ข้างหลังจะเป็นใบ clover น่ารักน่ารักประมาณนี้นะคะ โอเคขอดูพลังงานธาตุราศีวันเกิดตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆกลุ่มสองจ้า ขอดูพลังงานธาตุราศีวันเกิดตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆกลุ่มสองนะคะ เลขห้านะคะ ราศีสิงห์นะคะ เลขหกนะคะ ราศีกุมนะคะ Aquarius วันจันทร์นะคะ แล้วก็ Scorpio ราศีพิจิกนะคะ ก็จะมีเอาตัวเลขก่อนนะคะ ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า หกสิบหก ยี่สิบหก สิบเอ็ด นะคะ สองสิบสอง ยี่สิบสอง แปดสิบแปด ยี่สิบแปด มีราศีสิงห์ ราศีกุมนะคะ ราศีพิจิก แล้วก็วันจันทร์นะคะ โอเค มาครบเลยนะ ไฟลม แล้วก็น้ำนะคะ ธาตุ อ่ะ ขอไปดู เรื่อง อ่า พลังงานก่อนสิ พลังงานของเพื่อนๆชาวกองสองนะคะ สามใบ ช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวกองสอง วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาได้นะ แต่ว่าช่วงนี้เรารับเป็นแค่แบบอัดวิดีโอนะคะ ใบแรกนะคะ จ่อรีโมทเลย ใบที่สองแต่งงาน ใบที่สาม โอเค ถ้วยรางวัล ชีวิตชาวกองสองค่อนข้างดีนะคะ ใบแรกเนี่ยมีคนจ่อรีโมทคุณอยู่เนาะ อาจจะแปลว่าหรือตัวคุณเองจ่อรีโมทเขาก็ได้ คุณอาจจะควบคุมใครบางคนอยู่ก็ได้ตอนนี้ หรือไม่อาจจะหมายถึงตัวคุณเองถูกควบคุมนะจ๊ะ เออ หรือหมายถึงควบคุมคนรักหรือเปล่า เพราะขึ้นไพ่แต่งงานขึ้นมาเนาะ แล้วก็ใบที่สามถ้วยรางวัลนะคะ ชาวกองสองชีวิตดีๆ ประสบความสำเร็จสมหวังทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ความรักด้วยนะคะ โอเค ไม่น่าเป็นห่วงอะไร ขอตอบคำถามเลยว่า ว่า เรื่องดีๆในสัปดาห์หน้านะคะ คือเรื่องอะไร ห้าใบจุกๆจ้า มา เรื่องดีๆในสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องอะไรคะ เรื่องดีๆในสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องอะไรคะ ชาวกองสอง Two of Cups อืม ความรักเด่นมากจริง Page of Pentacles The Fool ขออีกสองใบ Nine of Pentacles นะคะ อีกใบหนึ่งสุดท้าย โอเค Two of Wands อ่ะ ชาวกองสอง พลังงานเลิศอยู่นะ ชาวกองสองนะคะ ใบแรกเลย Two of Cups นะคะ เป็นเรื่องความรักอีกแล้ว ตัวคุณเองค่อนข้างโฟกัสความรักมากๆนะคะ ช่วงนี้ไม่แน่ใจนะคะ บางคนโสดอยู่ก็อาจจะได้พบเจอกับเนื้อคู่นะคะ บางคนที่มีคู่แล้วก็คือรักกันเหนียวแน่นมากขึ้นนะคะ จะมีการวางแผนแต่งงานสร้างครอบครัวกัน เด็กถือเหรียญนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยตัวคุณเองเหมือนจะโฟกัสที่การหาเงินพอสมควร แต่ว่ามันอาจจะยังได้ไม่ไม่เท่าที่ต้องการ แต่ตัวคุณเองค่อนข้างมีความคิดสร้างสรรค์ในการพยายามนะ อย่างน้อยก็มีความพยายามนะคะ ต่อมาได้ไพ่ The Fool นะคะ โลกสวยมากๆ มีอิสระ ใครทำงานฟรีแลนซ์ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles นี่ไง อะไรที่ลงทุนไปนะคะ ออกดอกออกผลนะคะ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินก็ตาม แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ อาจจะมีการขยาย เขาเรียกว่าขยายในเรื่องของคู่ค้าไปสู่ต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะ ชาวกองสอง เออ มีเรื่องเกี่ยวกับติดต่อกับต่างประเทศนะคะ โอเค พลังงานค่อนข้างดีนะคะ ชาวกองสองเนาะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ส่องทางสว่างใจให้นะคะ หนึ่งใบ ไพ่อยากแนะนำอะไร ถ้าวันนี้ยังทำไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างมีเวลาของมันนะคะ รอคอยต่อไปในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวกองสองเยอะๆเลย รักตัวเองเยอะๆ เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองสามนะคะ หรือคนที่เลือก Morgan Grey Tarot นะคะสำหรับนี้นะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาได้ค่าครูไม่จำกัดไม่กำหนด ถามกี่คำถามก็ได้ แต่ว่าขออนุญาตตอบเป็น เป็นวิดีโอให้นะคะ ก็จะเปิดเป็นแบบว่าไพ่พื้นดวงสิบใบนะคะ การงานการเงินให้สิบใบ ความรักสิบใบ แล้วก็ถามคำถามตอบคำถามของคุณเลยนะคะ โอเคเนาะ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ขอดูพลังงานธาตุราศีวันเกิดของชาวกองสามนะคะ อุ้ยเลขห้ามาแรงจริงๆนะเนี่ย เออ เลขห้ามาแรงมากๆเลยนะคะ Thursday นะคะ วันพฤหัสนะคะ เจมินายราศีเมถุน อควาเรียสราศีกุม แล้วก็แคนเซอร์ราศีมังกร เอ้ย ราศีกรกฎนะคะ โอเค จะมีเอาตัวเลขก่อนนะสี่ ห้า สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบสาม ยี่สิบสาม สิบเอ็ด นะคะ วันมีวันพฤหัสนะคะ แล้วก็ราศีมีเมถุน กุม แล้วก็กรกฎนะคะ ที่เด่นๆจะเป็นธาตุลมนะคะ โอเค ทีนี้ขอดูพลังงานค่ะ ของชาวกองสามเนาะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ สั้นๆง่ายๆได้ใจความนะคะ รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ ขอดูพลังงานชาวกองสามจ้า ต่อยมวย โอ้โห เหรียญ แล้วก็ผู้หญิง อ่ะ ช่วงนี้เพื่อนๆชาวกองสามเหมือนจะมีการฝึกซ้อม ฝึกฝนอะไรตัวเองบางอย่างอยู่ เพื่อลงสู่สนามแข่งนะคะ แล้วก็เงินเก็บนี่ค่อนข้างมีน้อยนะคะ เรามาระวังเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยช่วงนี้กลางเดือนเนาะ แล้วก็ผู้หญิงทรงเสน่ห์อาจจะหมายถึงตัวคุณเองที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คือแบบช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะอาจจะกำลังลุ่มหลงอยู่ก็ได้ <laughs> ประมาณนี้นะคะอ่ะ มาดูกันจ้า มาดูกันเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะ ของชาวกองสาม เป็นเรื่องอะไรคะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าของชาวกองสาม ขอห้าใบนะคะ ขอห้าใบค่ะ ใบที่หนึ่ง สามเหรียญ ใบที่สอง หกไม้ ใบที่สาม เจ็ดถ้วย ใบที่สี่ Judgment แล้วก็ใบที่ห้า Temperance โอเค เป็นเรื่องการงานแน่นอน <laughs> การงานการเงินนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีการร่วมลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะคะ กับเพื่อนฝูงกับธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ สามเหรียญนะ มีการเซ็นสัญญาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ งานประสบความสำเร็จมากๆเลย ได้รับการยกย่องเชิดชูชื่นชมนะคะ เอ่อ เจ็ดถ้วยนะคะ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาน่าจะเป็นเรื่องของการงาน โอกาสทางการงาน แล้วก็สิ่งที่รอมานานจะได้รับข่าวดีนะคะ Judgment เนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ Temperance จะมีการพยายาม balance เปลี่ยนถ่ายโอนพลังงาน บางคนอยากย้ายงานเปลี่ยนงานก็จะสำเร็จนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค พลังงานการงานดีมากๆเลยชาวกองสาม ขอดูสุดท้ายไพ่สองทางสว่างใจนะจ๊ะ ชาวกองสาม ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปแคร์คนที่ toxic กับชีวิตเรานะคะ ปล่อยวางแล้วก็ออกมาตัดให้หมด <laughs> คนที่ toxic ก็ตัดให้หมดนะคะ อย่าไปแคร์ อย่าไปเสียเวลานะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้ชาวกองสามเยอะๆเหมือนกันเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ